วัวไทยพื้นเมืองตอบโจทย์ไหมในช่วงวัวถูกมาดูกันนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการเลี้ยงวัว วันนี้เราก็จะมาดูนะว่าการเลี้ยงวัวพันธุ์พื้นเมือง มันตอบโจทย์ในช่วงที่ราคาวัวมันถูกหรือไม่ อันนี้ก็จะเป็นวัวผมเองนะครับก็เป็นวัวพันธุ์พื้นเมืองที่เราเรียกว่า วัวไทกี้วัวกระโดนหรือวัวขี้แก่นนะครับ ก็เป็นวัวไทยมีอยู่2แม่ ตอนนี้ก็มีลูกทั้ง2ตัวนะครับก็ เป็นวัวแม่ลูก2คู่2โคมนะครับโคมหนึ่งตัวผู้โคมหนึ่งลูกตัวเมียนะครับ สมัยแต่ก่อนนะครับการเลี้ยงวัวเขาเรียกว่าเป็นธนาคารชาวนานะครับ ก็คือเป็นการเลี้ยงเสริมจากการทำนา ส่วนใหญ่ชาวนาก็จะเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะครับเพราะว่าในการทำนาปีหนึ่ง เราก็จะทำนาประมาณ 4-5 เดือนไม่เกินนี้นะครับ ช่วงที่เหลือ เราก็จะเลี้ยงวัวเลี้ยงควายประมาณนี้นะครับวัวควายนะครับก็ถือว่าเป็นธนาคารชาวนาก็เพราะว่าการที่เราเลี้ยงวัวเนี่ยถ้าเราเดือดร้อนเราก็สามารถขายนะครับเอาเงินมาใช้ได้ ส่วนลูกวัวเนี่ยก็เหมือนกับเป็นดอกเบี้ยนะครับ เรามี2แม่ เลี้ยงไปปีหน้ามันก็จะกลายเป็น4ตัวนะครับมันออกลูกนะครับ ต่อไปมันจะกลายเป็น6ตัวนะครับอย่างเงี้ยครับคือลูกวัวเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนดอกเบี้ยนั่นเองนะครับ ทีนี้ในช่วงที่ราคาวัวมันถูกหลายคนก็จะไม่อยากเลี้ยงวัวนะครับเพราะมองว่า มันไม่คุ้มค่าที่จะเลี้ยงนะครับแต่สำหรับผมมองว่าการเลี้ยงวัวพันธุ์พื้นเมืองเนี่ยมันจะ ไม่มีปัญหานะครับทำไมถึงบอกว่าการเลี้ยงวัวพันธุ์เมืองเนี่ยมัน ไม่มีผลอะไรมากมายนะครับกับราคาวัวที่มันถูก ก็เพราะว่าต้นทุนในการเลี้ยงวัวนะครับมันน้อยนะครับ วัวพันธุ์พื้นเมืองมันจะมีข้อดีนะครับคือมันเลี้ยงง่ายกินเก่งทนโรคมันเป็นวัวที่ไม่ต้องดูแลอะไรมากมายครับก็คือสามารถปล่อยให้วัวเล็มหญ้ากินหญ้าพวกนี้ก็ไม่ค่อยเจ็บป่วยไม่ค่อยมีโรคอะไรนะครับ มันเป็นวัวที่เลี้ยงง่ายนั่นเองถึงแม้ว่าราคาวัวมันจะถูกนะครับ ก็ไม่กระทบอะไรมากเพราะว่าต้นทุนมันน้อยนั่นเองนะครับ การที่เราจะได้กำไรจากการเลี้ยงวัวมันก็ต้องดูทั้ง2อย่างคือ1ราคาและ2คือต้นทุนนะครับ การเลี้ยงวัวแบบนี้นะครับมันเป็นการเลี้ยงวัวที่ลงทุนต่ำดังนั้น ราคาที่เราขายได้ก็จะแทบจะเป็นกำไรกับทั้งหมดเลยนะครับอาจจะเสียเวลาบ้างการมาดูแลวัวนะครับ การเลี้ยงวัวก็เลยเป็นเขาเรียกว่าเป็นอาชีพเสริมสำหรับชาวนาที่ดีมากนะครับ ทีนี้ถามว่าทำไมการเลี้ยงวัวพันธุ์พื้นเมืองจึง มีข้อดีแล้วก็ตอบโจทย์สำหรับเกษตรกรครับ อย่างที่บอกไปแล้วนะครับคือมันเป็นวัวที่เลี้ยงง่ายนั่นเองอันที่2คือต้นทุนน้อยต้นทุนในการเลี้ยงน้อย อันที่3คือมันเป็นวัวที่ให้ลูกถี่ให้ลูกปีละตัวดังนั้นกำไรของวัวนอกจากที่จะเลี้ยงง่ายแล้วกำไรของมันก็คือเรื่องของลูกวัวเองนะครับเราก็สามารถขายลูกออกมาได้ ถ้าเป็นลูกตัวผู้ก็ขายได้เลยนะครับ ประมาณเลี้ยงไปสักปีกว่าๆก็ขายได้ หรือถ้าเป็นลูกตัวเมียเราก็เก็บไว้เป็นแม่พันธุ์ก็ได้หรือถ้าเราจะขายลูกตัวเมียก็ได้นะครับ ลูกตัวเมียก็ราคาดีครับ โดยเฉพาะวัวแม่สาวพร้อมผสมเนี่ยก็จะราคาดีเหมือนกันนะครับ แต่ในปัจจุบันนี้นะครับเมื่อประมาณสัก 3 ปีที่แล้วนะครับ 3-4 ปีที่แล้ว มันก็จะมีกระแสนะครับกระแสเรื่องการเลี้ยงวัวงามนะครับวัวบามัน โดยเฉพาะบามันแดงนะครับ ซึ่งช่วงนี้ วัวบามันแดงเนี่ยจะราคาแพงมากนะครับท่านหลายคนก็ขายวัวพันธุ์พื้นเมือง เพื่อเอาไปซื้อ วัวพันธุ์สวยๆนะครับ ตัวหนึ่งก็7-8 หมื่นนะครับ หรือถ้าเกิดเป็นแม่ลูกสวยๆเนี่ยก็เกือบแสนเลยนะครับช่วงนั้นครับ โดยเฉพาะวัวบามันสีแดงจะราคาแพงมากนะครับ แต่ช่วงนี้นะครับถ้าเราไปดูตามตลาดตามพ่อค้าที่มาซื้อวัวเขาไม่เลือกสีครับเขาเลือกที่ความอ้วนครับ ถ้าวัวอ้วนเนี่ยราคาดีแน่นอนครับ แต่ทีนี้ เกษตรกรหลายท่านก็จะซื้อวัว บามันสวยๆตัวใหญ่มาเลี้ยงนะครับ ซึ่งถามว่ามันดีไหมมันก็ดีนะครับ ดีตรงที่ว่า ขายมันได้ราคาแพง แต่เราก็ลืมนึกไปว่าวัวพวกนี้มันเป็นวัวที่ตัวใหญ่ เมื่อวัวมันตัวใหญ่มันก็ต้องกินเยอะครับ ถ้าเราเอามาปล่อยเลี้ยงตามธรรมชาติแบบนี้นะครับ ถ้าช่วงหน้าแล้งที่หญ้าไม่ค่อยมี เมื่อหญ้ามันน้อย วัวมันกินไม่อิ่มมันก็จะผอมนะครับ หรือเขาเรียกว่าวัวขาดสารอาหารเอง เมื่อวัวมันขาดสารอาหารครับมันผอมเมื่อวัวมันผอมเนี่ยมันก็ไม่สวยแล้วครับ จากวัวได้สวยกลายเป็นวัวโครงครับ ราคาก็จะถูกลงมากนะครับ มันไม่สวยแล้วครับ จากที่วัวอ้วนกลายเป็นวัวโครงนะครับ อันที่สองครับ เมื่อวัวมันขาดสารอาหาร สิ่งที่ตามมาคือ วัวมันก็จะมีปัญหาเรื่องของระบบสืบพันธุ์นะครับ คือ เป็นสัตว์ช้าผสมไม่ติดตรงนี้นะครับ ระบบสืบพันธุ์ไม่สมบูรณ์ อันต่อมาก็คือว่ามันก็จะเจ็บป่วยบ่อยนะครับเหมือนเราเป็นคนขาดสารอาหารนะครับ เมื่อเราขาดสารอาหารร่างกายก็จะไม่แข็งแรง มันก็จะเจ็บป่วยบ่อยนั่นเองนะครับ งั้นวัวพวกนี้มันก็จะเลี้ยงยากมีปัญหาเยอะพอสมควรเลยนะครับ ถ้าเป็นช่วงที่มันแพงๆเนี่ยเราก็สู้ไหวนะครับ ก็คือซื้อลำซื้ออาหารข้นมาผสมมา ให้กินเสริมนะครับ มันก็จะอ้วน บางคนก็ฉีดวิตามินฉีดยาถ่ายพยาธินะเข็มละ100-200นะครับ อันนี้เราก็สู้ไหวครับ เพราะว่าวัวมันแพงนั่นเองนะครับแต่ช่วงนี้ราคามันถูกเราก็ คนเลี้ยงก็หดหู่นะครับถ้าซื้ออาหารข้นซื้อลำมาเป็นอาหารเสริม มันก็จะเพิ่มต้นทุนนั้นหลายคนก็เลือกที่จะขายออกนะครับ ขายแบบถูกๆเลยนะครับ จากวัวตัวละ 7-8 หมื่น ขายออกไปก็ตัวละ 2-3 หมื่นประมาณนี้นะครับ เพราะว่าเลี้ยงไม่ไหว อันที่2คือราคามันตกนะครับ เมื่อวัวมันผอมราคามันก็ตกเป็นธรรมดานะ อันนี้ก็ถือว่าเป็น ปัญหาที่เจอนะครับอันนี้คือจากประสบการณ์ที่ผมเลี้ยงมาอันที่2คือจากคนรู้จักนะที่เคย เลี้ยงวัวด้วยกันนะครับที่เขาซื้อวัวราคาแพงๆมาเลี้ยง หลายคนก็สู้ไม่ไหวนะครับก็ต้องขายออกไปนะครับ ขาดทุนก็ขายเพราะว่าเลี้ยงไม่ไหวนั่นเองครับดังนั้น ผมก็เลยมองว่าสำหรับเกษตรกรนะครับคนที่เลี้ยงวัวแบบธรรมชาติ หรืองบไม่มากนะครับผมก็แนะนำให้เลี้ยงวัวพันธุ์พื้นเมืองครับเพราะว่าวัวพื้นเมืองเนี่ยมันเป็นวัวที่เลี้ยงง่ายกินเก่งเล็มหญ้าดีนะครับจะเห็นว่าวัวพวกนี้ไหมครับถ้าเราปล่อยเลี้ยงตามทุ่งนานะครับผูกล่ามไว้นะครับมันก็เล็มหญ้าดีนะครับไม่ค่อยผอมนะครับถามว่าทำไมมันถึงไม่ผอมเพราะว่ามันตัวเล็กนั่นเองนะครับ วัวมันตัวเล็กมันก็กินน้อยครับเรียกว่า กินนิดเดียวก็อิ่ม กินนิดเดียวก็อ้วนแล้วนั่นเองนะครับเห็นไหมครับนี่ไม่แต่อ้วนๆเลยทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะครับนี่ตัวกลมเลยครับ อันนี้คือไม่ได้มีอาหารอะไรเลยครับนี่ให้กินหญ้าหญ้าก็ไม่ได้เยอะอะไรนะครับนี่มันก็เล็มหญ้าดีนะครับ แต่ถ้าเป็นวัวตัวใหญ่เอามาเลี้ยงวันนี้ ปล่อยไว้กินทั้งวันเลยนะครับมันก็ไม่ค่อยอ้วนครับเพราะว่า หญ้ามันน้อยเอง แต่ถ้าเกิดว่าเรามีความพร้อมมีฟาร์มมีแปลงหญ้าพวกนี้หรือมีต้นทุนในการเลี้ยงอันนี้เลี้ยงวัวพันธุ์นี่โอเคเลยนะครับไม่ได้บอกว่าวัวพันธุ์นั้นไม่ดีนะครับอยู่ที่ว่าเรามีต้นทุนหรือเรามีหญ้าหรืออาหารเพียงพอหรือไม่ ถ้าเรามีแปลงหญ้าเพียงพอก็เลี้ยงวัวพันธุ์เลยครับพวกนี้มันจะ ขายได้ราคาดีแต่ถ้าเราเลี้ยงแบบนี้ก็แนะนำให้เลี้ยงวัวพันธุ์พื้นเมืองหรือวัวลูกผสมก็ได้นะครับพวกนี้ มันจะกินไม่มากแล้วก็เป็นวัวที่เลี้ยงง่ายเล็มหญ้าแบบนี้ก็อ้วนแล้วนะครับ ถึงมันจะตัวเล็กแต่ถ้ามันอ้วนมันก็ดูสวยนะครับผมก็มองว่ามันก็สวยดีนะครับ ที่มันสวยเพราะว่ามันอ้วนเองนะครับนี่นะครับ วันนี้ก็เลยมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับสำหรับคนที่เลี้ยงวัวนะครับ หลายคนก็อาจจะมองข้ามวัวพันธุ์พื้นเมืองซึ่งมองว่ามันตัวเล็กราคาถูกแต่เราก็ต้อง ดูด้วยว่ากำไรจากการเลี้ยงวัวเนี่ยมันไม่ใช่อยู่ที่ว่าขายได้ราคาแพง มันต้องดูต้นทุนด้วยนะครับเพราะกำไรมันก็คือ ต้นทุน ลบด้วยราคาที่เราขายนั่นเองนะครับถึงแม้เราจะขายได้ราคาแพงแต่ต้นทุนในการเลี้ยงมันสูง กำไรมันก็น้อยด้วยนะครับและที่สำคัญก็คือวัวพันธุ์พื้นเมืองนะครับมันเป็นวัวที่ไม่ต้องดูแลอะไรมากมายนะครับ ไม่ค่อยเจ็บป่วยอะไรนะครับให้ลูกทีให้ลูกปีละตัวนั่นเองนะครับ ถึงแม้ราคามันจะถูกแต่อย่างน้อยมันก็ได้ลูกให้เราทุกปีเราก็สามารถขายลูกได้นะครับหรือจะเอาลูกไว้ขายแม่ก็แล้วแต่นะครับแต่ที่แน่คือวัวพันธุ์เมืองเนี่ยมันเป็นวัวที่เหมาะกับ การเลี้ยงแบบเป็นอาชีพเสริมนะครับสำหรับชาวนานะครับแต่สำหรับใครที่มีทุนเยอะเลี้ยงแบบฟาร์มเนี่ยก็โอเคครับเลี้ยงแบบวัวพันธุ์ก็ดีนะครับ อันนี้ก็เลยเอามาถ่ายทอดนะครับนี่ก็พาคนมาชมนะครับเป็นลูกวัวสวยๆเห็นไหมครับ อ้วนดีมากเลยนะครับเนี่ยก็ฝากเป็นแนวคิดเป็นข้อคิดนะครับสำหรับคนที่คิดจะเลี้ยงวัวมือใหม่โดยเฉพาะมือใหม่นะครับแนะนำให้เริ่มจากวัวพันธุ์พื้นเมืองลองเลี้ยงดูก่อนครับมันเป็นวัวที่เลี้ยงง่ายเราเริ่มจากวัวพื้นเมืองเรียนรู้มีประสบการณ์แล้วก็ค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆเราก็จะไม่ขาดทุนแน่นอนครับวันนี้ก็เลยมาแลกเปลี่ยนนะครับสำหรับการเลี้ยงวัวเพื่อเป็นข้อคิดเป็นแนวทาง สำหรับคลิปนี้ก็แลกเปลี่ยนเพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆทางช่องของเรา สำหรับคลิปนี้ สวัสดีนะครับ